สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ EVOTECH อีกแล้วครับผม ตู้นี้เป็นตู้กลาง Point Source สิบสอง นิ้วครับ เป็นแหลมหัวจรวดแปด ตองแปดครับ เป็นตู้กลางตั้งบนตู้ซับเลยครับ ด้านหลังก็จะมีสเปคคอนวงกลมให้สองชิ้นครับผม แล้วก็จะมีลูกยางแบบนี้ครับ เวลาตั้ง ตู้ใบนี้ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ไม่รวมจัดส่ง เป็นแม่อัดยาง สิบห้า มิลครับ โดนน้ำได้ เนี่ยครับ แม่อัดยาง ไม่ใช่ปาร์ติเกิลนะครับ ใบละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมจัดส่ง เป็นสีระเบิดอย่างดีเลยครับ สีน้ำมัน สีระเบิด ก็มีโลโก้ให้หนึ่งชิ้น ก็สเปคนี้เลยครับ ใบละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมจัดส่ง สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada Shopee หรือทาง Line ก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับ ขนาดสัดส่วนก็สี่สิบห้าเซนครับ ส่วนความกว้างด้านหน้าก็สามสิบแปดจุดห้าครับ ความลึก สี่สิบห้า เซน อาจจะวัดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ขนาดสัดส่วนก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้แล้วครับ ใบละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมจัดส่ง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ